ใครๆก็แบบนิยมชมชอบพระปิดตาพระปิดตา
อ่ะปิดตาก็ดังมาเยอะหลวงปู่แก้ววัดเครือวัดหลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ย
ก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ดังก็ดังไปแล้ว
อ่ะก็เรียก
ผมก็เลยต้องมาหาพระเปิดตาเนี่ย
อะไรเนี่ยนี่นี่คือพระ
นี่ไง
โอ้นี่พระเปิดตา
เออหนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลก
รุ่นแจ้งเกิดอ่ะ
รุ่นแจ้งเกิดหนึ่งเดียวในโลก
แล้วมัน มันก็ยังมีอีกนะรวยรวยแล้วยังไงอ่ะ
ครับ นี่ไงนี่ รวยได้ยังไง
อ้าว
อ้าวรวยแล้วไง
รวยแล้วไงเออ
อ่ารวยแล้วไงรวยแล้วไงพี่
รวยแล้วไงอ่ะ
นี่พระรุ่นนี้รวยแล้วไง
อ้าวแล้วถ้าเป็นมึงก็รวยแล้วยังไงอ่ะ
รวยแอ๊กเลยไม่รู้จักพี่ด้วย
เออมึงอย่าเรียกกูอ่ะเรียกกูกูก็หันชา
อ่ะทำไมอ่ะ
เอามาก็ก็บอกแล้วรวยแล้วไงอ่ะ
อ๋อเพราะมีพระรุ่นรวยแล้วไง
ใช่
อ่า
นี่ แล้วยังมีเลทอีกนะนิยมนิยมอ่า
รุ่นนิยมสุด ครับ
ใครยังไม่นิยมหรืออะไรไม่สนน่ะ
อ่า
แต่นี่นิยมเอาแล้วไง
นิยมเดี๋ยวเดี๋ยว
รวยรวยแล้วไง
อ๋อมีทั้งรวยแล้วไงมีทั้งนิยมสุด
อ่า
นี่พี่
แล้วเปิดตาด้วย
เปิดตาเปิดตานี่สวยฮะเปิดตาแจ้งเกิดนะครับ
แจ้งเกิด
อ่า
ก็เปิดบ้างเถอะ
อ่าจะได้เห็นจะได้เห็น
ทุกอย่างนะครับพระพุทธคุณไม่อย่าเชื่อก็อย่ารบหลู่
ครับ ครับ ไม่เชื่ออย่างลบหลู่
นะครับ ไม่เชื่ออย่ารบหลู่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ก็ถือว่านิสัยตลกนะฮะอย่างเนี้ยสันดานมันเป็นอย่างนี้
ครับ อ่า ครับ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่สันดานคือโปไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคือพี่เขาให้มาพระรุ่นนี้ดีจริงๆหนึ่งเดียวในโลก
ครับผมผมก็ ก็เลยมาพูดมาให้มันสวนเหยเฮฮาความจริงแล้วทุกรูปทุกรูปทุกนามที่ทำพระมาเนี่ย
ครับ สนเสฮาแล้วก็ คือชอบ ครับ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์
ทุกองค์ครับ
นะอยู่ที่เราเนี่ยจะศรัทธามากน้อยขนาดไหนแต่ก็อยากจะบอกกับสาธุชนทุก
ครับเขา
สีผึ้งก็เสร็จแล้วนะครับ
ท่านนะครับ
ครับ
ทางน้ำมันก็เสร็จแล้วนะครับ
รีบหาเช่าหาซื้อกันซะเพราะว่าทำมาไม่มากเลย
คณะ ศิษย์มุนีนะครับ
ทำไม่เยอะด้วย
ครับ
ที่หลวงพ่อท่านนำเนี่ย
หนึ่งร้อยลังก็หนึ่งหมื่นเหรียญหนึ่ง
ลังละ
เอาขันสาครของของเรา
ลังละหมื่นเหรียญน่ะ
ให้
นะครับ
ทำมาไม่มากหรอก
สาครของเราสรุปลาย
แค่ร้อยลัง ลังละหมื่นเหรียญ
ไม่ใช่
เอามาใส่สีผึ้ง
ร้อยลังนะมีแค่หมื่นเหรียญ
อ่า
มีแค่หมื่นเหรียญสักทองคำสิบสาม
ใส่สีผึ้งให้อาจง
ไอ้พวกทำพระเนี่ยอย่าไปเชื่อมากนะแม่งกระลอด
เดี๋ยวผมให้อาจง อ่าใส่ใส่
พี่เดี๋ยวเอาพักคืนนะเนี่ย
เอาไปตัดออกนี่มึงเอาไปก็เรื่องมึง
อ่ะเปิดตาเปิดตาขอบคุณมากนะฮะพุทธคุณเปิดตาหนึ่งเดียว
ครับเปิดตาเปิดตา นี่
ครับ
เราได้รุ่นพิเศษคุณรู้ไหม
เอารุ่นอะไรเนี่ย
ที่เขาทำที่เขาจะเช่าไปแล้วเขาจัดจำหน่ายเนี่ย
ครับ
รูปแบบไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
อ้าว
นี่ของเราเหมือนกรรมการเหมือนอะไรผู้พิเศษอะ
ยังไงอ่ะ
เอ้า ชุดนำเลิกปกติอะเขาก็จะตัดขอบนี่ไง
ครับพ่อ
โอ
ครับ
้
แต่รุ่นนี้เขาไม่ตัดขอบเขามาให้เราอะ
พ่อ ไอเอฟครับ
ครับ
เป็นรุ่นพิเศษ
โอ้รุ่นพิเศษ
อาจารย์บัวทอง
หาหาเรื่องอะ
มารับประกาศสิทธิ์จากหลวงพ่อ
หาเรื่องไง
ให้เราไปเลี่ยมแพงอะ
เดี๋ยวนี้
โอ้ ถ้าตัดขอบก็จะองค์เล็ก
บัวทองติดกุฏิด้วยนะ
องค์มันก็เล็กลงแล้วหน้าห้อยอะ
ไหนทองคำอยู่นั้น
อ่า
พี่นะได้ต้องตัดขอบออกไหมคุยอย่านะอย่าไปตัดนะ
สามสี่กิโลนี่ หล่นทับตายเลย
อ่า
เลี่ยมอย่างนี้เลย
เอฟเอ้ยเอฟบัวทองอยู่ไหน
ก็เปลืองทองเลย
เออขอขอขอตังค์ไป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 เลี่ยมหน่อยครับ
ลูก บอยออสอีกมีใครอยู่นี่ออส
แค่พระก็พอแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ออสออส มีกุญแจกุฏิหลวงพ่อ